มะเขือพวง มะเขือพวง ที่ตัดกิ่งปักชำ ติดดอกออกผลดีดี เบิงที่เบิง เบิงเบิง นะติดดอกออกผลดีมากเลย มะเขือพวงเป็นอะไรที่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก ติดง่ายที่สุด <coughs> เท่าที่เราเคยตัดกิ่งปักชำ บรรดามะเขือมานะจ๊ะ เบิงที่เบิง อืม ป้าป้าสวัสดีหน่อย เออเออเออเดินเดิน เออสวัสดีครับ Good morning ป้าป้าเราไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาแล้ว
นอนน้อยไปหน่อย
เออ ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มา สบายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปกติดี ให้คุณหมออภิชัยด้วยดูช่วยดูด้วย เมื่อกี้คุณหมอเดินผ่านไปแล้ว <laughs> เดินผ่านไปตะกี้พอดีคุณหมอเขาเห็นเรากำลัง อัดอัดคลิปไง คุณหมอก็เลยไม่ได้ทัก อืมป้าป้า เก็บกิน อย่าเพิ่งเก็บหมดนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน <laughs> เดี๋ยวกัน โอ้พอดี ใช้เครื่องนี้ ถ่าย เครื่องนี้ไม่มีลาย เดี๋ยวกันเดี๋ยวเอาเครื่องถ่ายป้าตอนเก็บดีกว่า ไปละ แค่นี้นะจ๊ะ